เริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆกับคุณครูพละทั้งสี่ท่านอ่า
ค่ะ
วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำมีชื่อกิจกรรมว่า การวิ่งอยู่กับที่
แล้วก็สไลด์ข้าง
แล้วก็สไลด์ข้าง แตะจุดสองข้างนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกิจกรรมกันเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปดูคลิปกิจกรรมอย่าลืม ยืดกล้ามเนื้อกันก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นการบริหารต้นคอค่ะ เด็กๆกางขาออกนะคะ แล้วก็เอามือจับเอวนะคะ เราจะบริหารต้นคอไปด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านซ้ายนะคะ เริ่มทำค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า ท่าที่สองนะคะ เป็นการหมุนหัวไหล่ค่ะ เราจะเริ่มจากหมุนหัวไหล่ไปข้างหน้าก่อนนะคะ สิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนกลับหลัง สิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สามนะคะ เราจะยืดแขนให้ตึง เขย่งปลายเท้านะคะ นับสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กางขาออกนะคะ แขนวางไว้ท่าเดิมนะคะ เอียงขวาค่ะ สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนท่าเป็นข้างซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ท่าสองเจ็ดนะอ่าท่าต่อไปนะคะเด็กๆ เอามือนะคะ ปลายมือแตะที่เท้าสองข้างนับสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าต่อไปนะคะ ยืดขาเด็กๆกางขาออกนะคะ เอามือจับที่หัวเข่ายืดตัวลงมานับหนึ่งถึงสิบค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เปลี่ยนข้างนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปนะคะเด็กๆกางขาเหมือนเดิม เอามือจับที่หัวเข่าทั้งสองข้างเราจะทำท่ายักษ์นะ เด็กๆบิดตัวบิดไหล่ไปทางขวานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบต่อไป บิดตัวไปทางซ้ายนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทักษะการวิ่งอยู่กับที่และสไลด์ข้างแตะกรวยสองกรวย ให้นักเรียนวิ่งย่ำเท้าอยู่กับที่นับหนึ่งถึงสิบและสไลด์ข้างไปแตะกรวยที่หนึ่งกลับมาอยู่ในจุดวงกลมวิ่งอยู่กับที่ สิบ ครั้ง และสไลด์ข้างไปแตะกรวยที่สอง ให้นักเรียนปฏิบัติแบบนี้ สาม รอบนะคะ
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นไงสระว่ายน้ำเราสวยไหมเด็กๆ
ใช่
เด็กๆปฏิบัติกิจกรรมแล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ
ใช่
คุณครูรอดูคลิปของเด็กๆอยู่นะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย